สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ที วี ทุกคนครับ เรียกได้ว่าตลาดแตกกันไปเป็นแถวๆครับ เมื่อ Xiaomi เปิดตัว Redmi Note ห้า แล้วก็ Note ห้า Pro สเปคสุดคุ้มในราคาเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาท Xiaomi ได้ทำการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ สอง รุ่นในตระกูล Redmi ที่ถูกใจใครหลายๆคนในเรื่องของราคา นั่นก็คือ Redmi Note ห้า แล้วก็ Redmi Note ห้า Pro นะครับ ทิ้งความเป็นดีไซน์ตัวเครื่องราคาถูกออกไปอย่างสิ้นเชิง โดยมีการออกแบบตัวเครื่องที่ดูดีมากขึ้นในราคาเริ่มต้นประมาณ ห้าพัน บาทเท่านั้น ที่สำคัญในรุ่น Note ห้า Pro เนี่ยยังมากับกล้องหลังแนวตั้งในตำแหน่งเดียวกันกับ iPhone สิบ อีกด้วย รายละเอียดสเปคคร่าวๆของ Xiaomi Redmi Note ห้า ครับ หน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความละเอียด Full เอช ดี ขนาด ห้าจุดเก้าเก้า นิ้ว ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon หกสองห้า หน่วยความจำภายในตัวเครื่อง หกสิบสี่ กิกะไบต์ แรม สี่ กิกะไบต์ ส่วนอีกอันหนึ่งก็เป็น สามสิบสอง กิกะไบต์ แล้วก็แรม สาม กิกะไบต์ กล้องหลัง สิบสอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์ ส่วน Xiaomi Redmi Note ห้า Pro เนี่ย หน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความละเอียด Full เอช ดี ห้าจุดเก้าเก้า นิ้ว ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon หกสามหก กล้องหลัง Dual Camera ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือที่ด้านหลังของตัวเครื่องครับ โดยราคาที่ถูกที่สุดอยู่ที่ Redmi Note ห้า RAM สาม กิกะไบต์ ROM สามสิบสอง กิกะไบต์ จะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาท ส่วน Note ห้า Pro ที่เป็น RAM หก กิกะไบต์ ROM หกสิบสี่ กิกะไบต์ จะอยู่ที่ แปดพันสามร้อย บาท ยังไงก็ถือว่าราคานี้สุดคุ้มจริงๆ อย่าลืมกด Subscribe SPECPHONE ที วี ใน YouTube กันเยอะๆ สวัสดีครับ